ค่ะ วันนี้แม่น้อยสิมาแนะนำว่าไปร้านไทยไปซื้อผักมา ราคาผักต่างประเทศกับราคาผักในไทยมันสิแตกต่างกันบ่ มันย่อมแตกต่างเนาะค่ะ เพราะว่าขึ้นเครื่องบินมามันก็ต้องราคาคนละอย่างเนาะค่ะ แม่น้อยก็สิไล่ให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆตามที่ซื้อมาเนาะค่ะ วันนี้ได้บักถั่วฝักยาวมา ถุงนี้ 125 บาทนะคะ โหระพาตัวนี้อยู่ที่ 85 บาทนะคะ ตัวนี้อยู่ 95 บาทเนาะค่ะ ผักชีไทยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็อยู่ที่ 90 บาทเนาะค่ะ มื้อนี้ถูกแน่ค่ะ ผักคะนะคะ อันนี้ 90 บาทนะคะ ส่วนผักบุ้งเนาะค่ะ ผักบุ้ง 125 บาทนะคะ ผักบุ้ง 125 บาทเนาะค่ะ ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายนี่ 85 บาทนะคะ มีเท่านี้นะคะ 85 บาท แม่น้อยมื้อนี้ก็ได้ผักมาเท่านี้เนาะค่ะ ก็เอามาพี่น้องเบิ่งว่าราคามันแตกต่างเนาะค่ะ ทีนี้แม่น้อยสิเฮ็ดให้เบิ่งว่าซื้อมาหลายๆแล้วสิกินเบิดผู้เดียวบ่ บ่เบิดดอกค่ะ วิธีเฮ็ดก็คือ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะค่ะ